Hello everyone, my name is Nanavat Kanthavong.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมัญชรีเชียงปะละ
We are very welcome everyone to the exhibition, The Young Ambassadors of Virtue Foundation of the Ministry of Foreign Affairs.
ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมการรณรงค์เสริมสร้างพลังเยาวชนคนดี ตามวิถียั่งยืนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโครงการรณรงค์มุ่งเสริมสร้างคุณธรรมและต้นกล้าความดีในกลุ่มเยาวชนยุวทูตความดี มีจุดมุ่งหมายให้เยาวชนเป็นคนดี ยึดมั่นในคุณธรรมและพลังความรู้ เข้าใจและเข้าถึงความพอเพียงตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านนิทรรศการเมืองสุขยั่งยืน มีเส้นทางการเรียนรู้กว่า สิบ ฐาน ที่นำมาตั้งแสดงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมให้เยาวชนไทยพร้อมก้าวไกลทันโลก ซึ่งได้ดำเนินโครงการมาแล้วกว่า หกสิบสอง จังหวัด และในปีนี้เมืองสุขยั่งยืนจะมาสร้างประโยชน์ในการเรียนรู้ให้กับเยาวชนคนเมืองน่าน ในวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน
มาร่วมสร้างเมืองที่ทุกคนมีความสุขร่วมกันเต็มไปด้วยความรักและการแบ่งปันในสังคมที่มีคุณภาพกับเราได้
ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร หรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น
Let's work together to create the city of sustainable happiness. To think wisely, look ahead, understand Thailand, understand the world.
เยาวชนคนดีนำไทยสู่วิถีการพัฒนาที่ยั่งยืน
เยาวชนคนดีนำไทยสู่วิถีการพัฒนาที่ยั่งยืน
คิดกว้างมองไกลเข้าใจไทยเข้าใจโลก
คิดกว้างมองไกลเข้าใจไทยเข้าใจโลก